สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สถานการณ์ของ SET นะครับ ปิดช่วงเช้าลบอยู่ แปดจุดสองแปด จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหนึ่งจุดหนึ่งแปด จุดนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังจะเปิดตลาดช่วงบ่ายนะครับ ก็หวังว่าราคาจะดีกลับขึ้นมานะครับ วันนี้นั้นนะครับ ราคาของตลาด SET ก็ลบไป สองจุดห้าแปด จุดนะครับ อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบสี่จุดเก้าศูนย์ จุดนะครับ SET ก็ แล้วก็ เอ็ม เอ ไอ ก็ยังคง sideway down ลงมานะครับ ทีนี้เราจะไปเก็งกำไรจากนะครับนักลงทุน นำเม็ดเงินเข้าไปในหุ้นตัวใดมากที่สุดนะครับ ก็ ในระดับ ห้า ตัวแรกนะครับ ห้า ตัวแรกนะครับ ก็ของ Top Money In นะครับ ตัวแรกก็คือจะเป็น Land and House นะครับ หรือ แอล เอช นะครับ วันนี้ก็ มีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ดจุด สี่สิบจุดหนึ่งหก million นะครับ ก็เม็ดเงินน้อยกว่าทุกๆวันนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า SET นั้นย่อตัวนะครับ คือเราจะสังเกตเห็นได้ว่าเม็ดเงินนั้นจะเข้ามากเข้าน้อยนะเราต้องรอดูนะครับว่า บางบางวันก็ยังจะเข้าเยอะอย่างเช่นเมื่อวานเข้าที่ บี ดี เอ็ม เอส นักลงทุนซื้อ บี ดี เอ็ม เอส ไปร้อยกว่าล้านนะครับ แต่วันนี้นั้นเบ็ดเสร็จแล้วแต่ละตัวนั้นซื้อกันเพียง สี่สิบสามสิบ ล้านกว่าๆนะครับ ก็ถือว่า มีเม็ดเงินเข้าไปน้อย เพราะว่าต้องต้องรอดูว่าราคาของ SET จะลงมากลงน้อยยังไงนะครับ ก็ต้องใจเย็นนะครับ ถ้าเป็นนักลงทุนก็ต้องต้องต้องดูทิศทางให้ดีนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ แอล เอช นะครับยังคงบวกอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าบาทเก้าสิบ สตางค์นะครับ หรือ เก้าบาทห้าสิบ บาทนะครับ สามเดือนที่ผ่านมานะครับเขาบวกอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ไม่ใช่บวกนะครับขออภัยนะครับสามเดือนที่ผ่านมาลบอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบต่อ ศูนย์จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นจังหวะ sideway down ลงมานะครับสำหรับตัว แอล เอช นะครับ พี อี อยู่ เก้าจุดห้าศูนย์ เท่า แล้วก็มี yield อยู่ที่ หกจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ สตางค์ แล้วก็มีการปันผลที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ บาทนะครับ ในราคา ห้าจุดเก้าศูนย์ สตางค์หรือ ห้าจุดเก้าศูนย์ บาทนั่นเองนะครับของ แอล เอช นะครับ ไปดูจังหวะของกราฟนะครับ จังหวะ sideway down นะครับ จังหวะ sideway down ลงมานะครับ ทำไมถึงต้อง sideway down ลงไป เพราะว่า ปกติเขาจะต้อง ถ้าเป็นวัฏจักรของราคานะครับ เมื่อต่ำสุดก็ขึ้นไปสูงสุดนะครับ เมื่อสูงสุดก็ต้องลงมาต่ำสุด ต่ำสุดเสร็จก็ต้องจับกลับขึ้นไปที่จังหวะสูงสุด แต่เผอิญว่านะครับ เผอิญว่านะครับลงต่ำสุดแล้วเขายังคงลงต่ำต่อนะครับ เป็นลงต่ำเป็นเป็น top เป็น double low นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดเกิด new low ก็ต้องอตามตามทฤษฎีของทฤษฎีดาวก็จะต้องมี new low แต่ว่า สัญญาณสัญญาณของเขานะครับแท่งเทียนเป็นสัญญาณ โดจิที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างบ่งบอกว่ากำลังตัดสินใจที่ราคาจะพุ่งขึ้น หรือราคาจะลงต่ำในวันถัดไปก็เป็นไปได้ทั้งสองทาง แต่ เราก็ตัดสินใจจาก volume ที่เข้าในวันนี้นะครับเป็น volume ซื้อซะส่วนใหญ่นะครับ volume เข้าโดยมีเม็ดเงิน สี่สิบ กว่าล้านนะครับแต่ว่ามี volume อยู่ที่ หกสิบสองจุดศูนย์เก้า million นะครับต้องแยกชัดชัดให้ชัดเจนนะครับ volume กับ เม็ดเงินเข้ามาต่างกันนะครับ อาร์ เอส ไอ ยังคง sideway up ขึ้นมานะครับอยู่ที่ สามสิบเอ็ด เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคง sideway ออกด้านข้างนะครับแล้วก็ โอ บี วี ก็ยังคง sideway ถึง sideway up ไปด้านข้าง เพราะฉะนั้นสัญญาณบอกว่ายังคงเป็นจังหวะ sideway ขึ้นไป แต่ว่า ยืนยันราคายังคงเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ เพราะว่ามีจุดไข่ปลาจุดเล็กอยู่ตรงนี้นะครับ ยืนยันว่ายังคงเป็นขาลง เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าราคายังคงจะต้อง sideway down ลงไปนะครับ ราคายังคง sideway down แต่ว่า มีนักลงทุนนำเงินเข้า แอล เอช มากที่สุดนั่นหมายความว่าเป็นน้องๆของตัว most active volume นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะเก็งกำไรได้ต่อไปราคาเขาจะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปที่ด้านบน ไปชนกรอบอย่างเงี้ยด้านบนสุด แล้วก็จะไป test ทดสอบเส้นสองร้อยวันที่ราคา สองจุดสี่สาม ในที่สุดนะครับสำหรับ แอล เอช นะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นจังหวะเช่นนั้นหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็มีเม็ดเงินเข้ามาเยอะที่สุดนะครับของวันนะครับในช่วงเช้านะครับ ถัดมานะครับ บี เจ ซี นะครับ บี เจ ซี ก็ วันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ สตางค์นะครับอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ แล้วก็มีเม็ดเงินเข้ามาทั้งสิ้น สามสิบสี่จุดสี่ million นะครับ ราคา สาม เดือนที่ผ่านมาลบอยู่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ สี่เปอร์เซ็นต์แต่หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเริ่มดีดกลับขึ้นมาบวกมา สามจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์นะครับ พี อี ยี่สิบเอ็ดจุดหกหนึ่ง เท่า มี yield อยู่ที่ สามจุดเจ็ดสี่ แล้วก็มี earning per share ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง เคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดหกห้า นะครับ ก็มากกว่า แอล เอช เมื่อสักครู่นิดหนึ่งนะครับ โดยมีต้นทุนอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทจุดห้าสิบ สตางค์นะครับ ราคาของ บี เจ ซี นะครับ โดยนะครับราคาของ บี เจ ซี ดีดกลับขึ้นไปนะครับ ก็จะเห็นกราฟว่าราคาก็ค่อยๆลงมาแล้วก็จะดีดกลับขึ้นไปเหมือนตัว แอล เอช เมื่อสักครู่นะครับ ตอนนี้ราคาก็สูงสุดก็จะมาที่ต่ำสุดต่ำสุดก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปที่สูงสุด โดยนะครับราคายืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ Bollinger Band บีบเข้ามาหากันนะครับ เพื่อให้ราคานั้นเลือกข้าง ตอนนี้ราคาเลือกข้างเป็นขาขึ้น เพราะฉะนั้นราคาจะ sideway ขึ้นไปนะครับ อาจจะเป็นไปชนแนวต้านสำคัญที่เส้นสองร้อยวัน ที่ราคา ยี่สิบห้าจุดเก้าเก้าแปด บาทนะครับ ตอนนี้ราคาแนวรับอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ แนวรับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ แนวต้านสำคัญถัดไปก็คือ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ก็สามารถที่เก็งกำไรได้นะครับ โดย volume เข้าส่วนใหญ่เป็นการซื้อนะครับ เป็น volume ซื้อวันนี้นะครับ สิบเอ็ดจุดสองสี่ million นะครับ อาร์ เอส ไอ sideway ขึ้นไปนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ sideway ขึ้นไปกำลังจะไปแตะเส้น zero นะครับ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี Oscilloscope ยังคงยืนอยู่เหนือเป็นแดนบวกนะครับ โอ บี วี ก็ยังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นดูภาพเหล่านี้แล้วก็ราคาของ Parabolic เอส เอ อาร์ รองรับเป็นจุดไข่ปลานี่ก็เป็นจังหวะขาขึ้น เพราะฉะนั้นตัว บี เจ ซี ยังคงจะต้องทำกำไรขึ้นต่อไปนะครับ ยังมีโอกาสที่จะเก็งกำไรนะครับ จังหวะ sideway up ขึ้นไป เนื่องจากว่าเป็น most อ่าเป็น top money in เข้ามานั่นเองอันดับสองนะครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเงินเม็ดเงินเข้ามาเป็นอันดับ สาม แต่ว่าราคาย่อตัวลงไปสอง ศูนย์จุดสองศูนย์ สตางค์หรือราคาลงมาอยู่ที่ สิบสอง บาทจุดสามศูนย์ บาทนั่นเองนะครับสามเดือนที่ผ่านมาลบไป ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่เดือนที่ผ่านมาลบไปหนึ่งเดือนที่ผ่านมาลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาลบไป ศูนย์จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคายังคง sideway down นะครับ พี อี อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ เท่า มี yield อยู่ที่ สี่จุดศูนย์แปดจุดแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็มี earning per share ติดลบอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ติดลบนะครับ ดี พี เอส ยังไม่ยังไม่มีนะครับ ไปดู อาร์ เอส นะครับ เดิมทีก็ราคา สิบเจ็ด สิบแปด บาทนะครับ แต่ตอนนี้ถือว่าลงมาต่ำมากที่สุดนะครับสำหรับ อาร์ เอส นะครับ ก็เคยเขาเคยถือไปที่ ยี่สิบ กว่าบาทนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับเมื่อห่างหายจาก most active volume มาแล้วก็ห่างหายไปจาก top money in นะครับ ราคาก็เพิ่งกลับเข้ามานะครับ ราคาเพิ่งมาโผล่เอาที่ สิบ สิบสอง บาทจุดสามศูนย์ ก็ถือว่าต่ำมากๆเลยนะครับสำหรับตัว อาร์ เอส ไอ ตัว อาร์ เอส นะครับ เพราะว่าดูดำเนินธุรกิจต่างๆก็น่าจะเป็นไปตามจังหวะของช่อง แปด นะครับ มี อาร์ เอส ซึ่งซึ่งมีช่องแปด แล้วก็ขายนะครับ ก็มีการโฆษณานะครับ หรือการขายไปในตัวของช่อง แปด นะครับ ก็นักลงทุนหรือว่านักนักท่านผู้ชมที่คอยดูก็อาจจะอาจจะเบื่อนะครับ ก็รู้สึกว่าจะไม่ได้ซื้อสินค้านะครับ ปกติของ อาร์ เอส ไอ ก็ อาร์ เอส ก็จะก็จะทำการขายได้เยอะแยะนะครับ ช่วงนี้อาจนัก ผู้ชมหรือนักลงทุนก็อาจจะสับสนก็เลย ยังคงไม่ได้เข้าซื้อหรือว่าจับจ่ายใช้สอยนะครับราคาก็เลยร่วงลงมานะครับแต่ว่าตอนนี้สัญญาณยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ สัญญาณกำลัง sideway ไปถึง sideway up ขึ้นไปเน้นจากราคายืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ Bollinger Band บีบเข้าไปหากันราคาก็กำลังเลือกข้างเป็นฝั่งขาขึ้นนะครับ แล้วก็ Parabolic S A R ยังยืนยันว่าเป็นจังหวะแนวโน้มขาขึ้นนะครับ วันนี้ก็มี volume เข้านะครับ volume เข้าที่ สามจุดเจ็ดแปด นะครับแล้วก็มี พร้อมกับ money ก็เข้านะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ยังคง sideway ไปทางด้านข้างถึง sideway down นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคง sideway ไปทางด้านข้างยังใกล้ๆจะไปแตะที่เส้น zero นะครับ โอ บี วี ก็ยังคง sideway down เพราะฉะนั้น ราคายังคงจะต้อง sideway ไปทางด้านข้างนะครับยังคง ยังคง กะเก็งราคาไปทางด้านข้างนะครับสลับ อาร์ เอส ไอ อาร์ เอส อาร์ เอส นะครับ ถัดมานะครับตัวที่สี่นะครับ ตัวที่ห้านะครับตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือ ที ที บี นะครับ ที ที บี ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดสอง นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดสอง บาทนั่นเองนะครับสามเดือนที่ผ่านมาลบไป หกจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นไป หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ แปดจุดห้าสาม เท่าแล้วก็มี yield อยู่ที่ หกจุดหนึ่งสอง มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วก็เคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดศูนย์หก สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มเปิดตลาดช่วงบ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ราคายังคง ยังคงยืนอยู่ระหว่างเส้นสองร้อยวันนะครับยังไม่พ้นยังไม่สามารถพุ่งพ้นเส้นสองร้อยวันซึ่งถ้าจะพุ่งพ้นได้ต้องราคามากกว่า หนึ่งจุดเจ็ดสอง สตางค์นะครับแต่ว่าราคาตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ราคายังคง sideway ออกด้านข้างนะครับเห็นได้จาก อาร์ เอส ไอ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ โอ บี วี นะครับ ส่วน volume เป็น volume ขายซะส่วนใหญ่สีแดงนะครับแต่ว่ามี volume เข้ามาเยอะนะครับเป็นระดับสองของกลุ่มนะครับของ volume นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสองเก้า million นะครับ จังหวะของเขาก็คือถ้าสามารถยืนเหนือเส้นสองร้อยวันได้นะครับราคาจะค่อยๆบวกขึ้นไปและ sideway ออกด้านข้างเพื่อเปลี่ยนแกน linear regression ตอนนี้จาก sideway down ให้เป็น sideway up นะครับ ก็ต้องเรารอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าจะสามารถที่จะทำกำไรและสามารถเปลี่ยนแกน linear regression กลับไป sideway up ได้หรือเปล่าก็ลุ้นกันต่อไปนะครับแต่ถ้าดูจากแนวโน้มแล้วนะครับ เมื่อนะครับราคาต่ำสุดก็ต้องขึ้นไปสูงสุดนะครับ เราก็ดูแนวโน้มของการเคลื่อนที่ที่เป็นอย่างนี้นะครับก็จะไปแตะ จุดสูงสุดของกรอบ linear regression นั่นเองนะครับก็เหลืออีกไม่กี่จุดนะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็น ห้า Top Money In นะครับที่นำมาให้ท่านเราลองพิจารณาดูนะครับ นานๆทีจะเห็นเข้ามานะครับสำหรับ นักลงทุนก็ตามนะครับ จริงๆมันจะมีอีกตัวหนึ่งก็ KBank นะครับ KBank นะครับ KBank นะครับเพิ่งเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ มีเม็ดเงินพุ่งเข้ามานะครับเมื่อสักครู่นะครับ บวกขึ้นเป็น ห้าสิบสี่จุดหกหก million นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาทนะครับ วันนี้แม้ว่าไม่บวกไม่ลบนะครับ แต่ก็เป็นตัวที่ ห้า พุ่งขึ้นมานะครับ สามเดือนที่ผ่านมาเขาบวกไป ศูนย์จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ยังติดลบอยู่ สามจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่า หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกฟื้นขึ้นขึ้นมาที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ สตางค์เปอร์เซ็นต์นะครับ พี อี ที่อยู่ที่ หกจุดหก เท่า แล้วก็มี yield อยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งห้าหนึ่งหก นะครับ มี earning per share ที่ ห้าจุดห้าสาม แล้วก็เคยมีการปันผลที่ หก บาทนะครับ ราคาก็ปันผลได้อย่างสวยงามนะครับ ไปดูจังหวะกราฟของเขานะครับ กราฟก็บอกว่ากำลังจะพยายามพุ่งพ้นเส้นผ่านเส้นสองร้อยวัน พยายามที่จะลุ้นผ่านเส้นสองร้อยวันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาทจุดเจ็ดศูนย์นะครับ ตอนนี้ราคาแนวรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาทนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องพยายามให้ราคาผ่านแนวต้านเส้นสองร้อยวันขึ้นไปให้ได้นะครับ ราคาก็จะไป test หรือว่าไปทดสอบแนวต้านสำคัญถัดไปก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบหก บาท ของกรอบ linear regression นั่นเองนะครับ แต่ว่านะครับวันนี้มีมีวันนี้ มี volume เข้ามาเล็กน้อยนะครับ volume เป็นสีแดงนะครับ ขายสัดส่วนใหญ่ที่ ห้าจุดศูนย์สาม million นะครับ อาร์ เอส ไอ Sideway ไปด้านข้างนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่สิบสอง นะครับ แมค ดี หรือ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง Sideway ไปด้านข้าง ยังคงยืนเหนือเส้น Signal แต่ว่าราคายังคงไม่แตะที่เส้น zero นั่นเองนะครับ ยังคงจะต้อง sideway ขึ้นไปอีก สองสาม วันนะครับ โอ บี วี ก็ sideway ไปทางด้านข้างเช่นเดียวกันนะครับ ราคายังคงไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ เพราะฉะนั้น โอกาสของราคาจะพยายามที่จะ เปลี่ยนทิศทางเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ก็ถ้าจะเห็นเป็นขาขึ้นก็ต่อเมื่อราคายืนเหนือเส้นสองร้อยวันให้ได้นั่นเองนะครับ เราก็รอลุ้นจังหวะและโอกาสเช่นนี้นะครับ ก็เรียนท่านทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดท่านเห็นและชื่นชอบคลิปนี้ก็กรุณากดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณสำหรับท่านสมาชิกที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยเงินทุนเริ่มต้นเพียง ห้าสิบห้า บาทต่อเดือนนะครับ ห้าสิบห้า บาทต่อเดือนถัวเฉลี่ยก็เป็นวันละ สอง บาท หรือวันละบาทกว่าๆนั่นเองนะครับ แต่ก็ได้จากได้รับนะครับ การรับชมพิเศษในวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ ถ้าเกิดว่า มีนะครับ เราก็จะใส่ ใน playlist ของสมาชิกนะครับ ก็คือท่านใดที่สมัครสมาชิก playlist ก็จะได้เห็นคลิปต่างๆที่เอาไว้ให้ท่านรับชมในของ playlist สมาชิกเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดไม่สมัครสมาชิกไม่เสียเงิน ห้าสิบห้า บาท ก็จะไม่ได้ชมแค่นั้นเอง ก็ฝากท่านนักทุนเอาไว้นะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ